ตำรวจนั่งกันเยอะเลย
ต๋องเรียกถามหน่อย
ตำรวจที่ไหนล่ะ
เพื่อนเพื่อนพี่ชายเรา
เนี่ยพอพออิ่มแล้วแข็งแรงแล้ว
เคยไหมเคยพระจ๋าเคยโดนไหมยืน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 ตำรวจเยอะๆแล้วต๋องแหวกตำรวจเข้าไปตบไปตบหน้าเคยโดนไหม
ไม่มีปัญญาหรอก
<laughs> ว้าต้องลองต้องลอง
อ่าต้องลอง ท้าทายท้าทายท้าทายไม่เคยโดนนะเด็
ท้าทายองค์กรท้าทายองค์กร <laughs> อยากลองของ
ยังไม่เคยโดนใช่ไหมตำรวจยืนพ่อร้องเยอะแล้วต๋องว่าพี่ครับพี่ครับขอทางหน่อยแล้วก็แหวกตำรวจเดินเข้าไปตบหน้าพระจ๋า
อ่า
อย่าโก แต่พี่พี่โนดเขามีเพื่อนเยอะนะ
นั่นแหละไม่ใช่ต้องขอทางไง
เจ๊ก็พูดถูกต้องนะ
นี
ใช่เขามีเพื่อนเยอะ
่
มากันทุกวันเลยเขาออกตรวจแล้ว
เพื่อนฝูงเขา
ไม่
มันนั่ง
เยอะมากเลย
มาทำอะไรงานการไม่ทำยังไง
เออก็มายิงคนไง
พี่โดพี่โดเขาเป็นไอ้นี่ด้วยนะเป็นตำรวจด้วยนะอื
ใช่
ม
บ้านเราตระกูลดีพระสงฆ์
ได้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
มี น้องกีสวัสดีค่ะเอาไปให้ให้สวัสดีน้องกีหน่อยสวัสดีค่ะ
เอ อ อ๋อ
แต่น้องกิต แกที่ตอแหลเนาะ
อ่าพอเห็นผู้ชายหล่อไม่ได้เลยพี่เอ
พอใจแล้วไม่พอใจแล้ว
ไม่ใช่แอบรักเขาด้วยนะ
อ แอบรักเขาด้วย
แล้วนี่ทำท่าไม่พอใจนี่หน้า
บีบีบีมาแล้วบีมาเออ
พอใจแล้ว
นางงอไม่สนใจแล้ว
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
น้องอามน้องอามอร่อย
จ๋า ป้าจ๋า กินป้าจ๋า กินข้าวอิ่มแล้วขอตบหน้าทีได้ไหม
แล้วมีเกี๊ยวมาไหม
โอ้ยไอพี่โนดยิงมึงน่ะ
โอ้
ไม่ใช่ป้าจ๋ากินข้าวอิ่มแล้วอ่ะ
ขอจุ๊บขอ ขอผมขอจุ๊บได้ไหม
มาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ป้าจ๋ากินข้าวอิ่มแล้วขอตบหน้าทีได้ไหม
โอ้ยเจ๊เขาก็ฟังมันอย่างไม่รู้เรื่องนะ
ป้า ตัดก่อนรำคาญให้เขาไปทีเดียว
แล้วไปต่างประเทศนี่
เออตบทีเดียวขอตบทีเดียวเลิกเลย
ด้วย
ทีเดียวเองก็จบแล้ว
ได้ไหม
เจ๊หนูไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย
เหรอ ไม่งั้นป้าก็เอาคืนแล้วกัน
มาตบกูเซ่
ป้าเอาเลย
<laughs>
ป้าเอาเลย
ฉันไม่ใช่คนที่
ตามสะดวกเลยนะคะ
อย่างนี้เลยนะ
เออเออเป็นที่อะไร
เออ
พระสงฆ์ก็รู้เรื่อง
เดี๋ยวจัดการนี่จัดการให้ไหม
ไม่ไม่คนขี้ด่า
เดี๋ยวคนไหนที่ที่ทำร้ายจิตใจป้ามาทีมาที่หน้ามาเลย
ไม่ไม่อะไรติดคอ
ที่หน้าก่อนเลย
อ่า
จะไอ้นี่แหละ
<laughs>
เป็นไง
อ้าวมาตบกูเซ่
เฮ้ย
มาตบกูเซ่
พอยังพอใจยัง
นี่แหละพระเรารู้นะ
พอยัง พอใจยัง
พารู้ว่า
เอาเอาเอา
อะไรอายุเท่าไหร่ลูก
เออนี่เป็นไงว่า
พารู้ว่า
ป้าเดี๋ยวย่าจัดการให้
ขอตบขอขอ
โอ้
ทำไมเนี่ย
เถอะเดี๋ยวก่อน ขอขอตบคืนมาเถอะไม่ไหวแล้วตบเราสองทีนะขอตบทีนะ
เมือง
อุ้ยอุ้ยจะสาดจะสาดเก่าจัดเก่าจัด
บ้านเรานะ
แล้วน้องก็ได้เฮียนกันลูก
มาพูดมากย่าจัดการให้แล้วเอ้าป้าดูสิ
หุยตาย
ใครเอื้อมือสับประหลาด
ขึ้นมาเพเลยละ
คนมาตีนี่ไง
ไม่ใช่นะ
ป้าบอกให้ย่าตบ
ไม่ใช่นะ
พระรู้เรื่อง
เออนั่นป้าเห็นไหมนั่นน่ะเอาอีกแล้วเอาป้าอีกแล้ว
อ่ะด้วย
คนเชียงใหม่เจ้า
ทำป้าอีกแล้ว
บ้าน
พูดลงมือได้
แม่เย็ด
ดูดิป้าดูดิ
ได้ไหมอ่ะ
มาทำป้าอย่างนี้ได้ยังไง
พูดแต่มาเดียวเนี่ยน้องน้องหน้า
อย่าด่า
อ๋อ
ดูดูดู
อย่าด่า
น้องน้องจ๋า
ขอตักน้อง
ช่วยด้วย
น้องจ๋า
กำลังสักช้าเจ๊
เนี่ยมันเอามือไม้มาทำเราเนี่ย
กำลังสัมภาษณ์น้องกิจอยู่เพราะว่าป้ายาอกหักจากน้องกิจไง น้องฮูบอกมีคนรัก
อย่าด่านะ
ไอ้ซัก
มากิจนักขนาด
เดี๋ยวพี่โนด
อย่าด่า
ดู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  ทำไมทำอย่างนี้ล่ะโก โอ้โห
เอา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 เป๊ะ
ยิงมึงแน่
อามอามระวังอามระวัง
เขาเรียกว่าสับระยะสั้น
ป้าดูดิ
ตระกูลบ้านกูนะพี่โนดมีพวกตำรวจ
มาทำป้าอย่างนี้ได้ยังไง
เขาเรียกว่าอะไรนะสับระยะกระชั้นชิด
เยอะ
อ่าอ่าเอาใหม่เอาใหม่
ระยะประชิดตัวไง
อ่าอ่า
สับระยะประชิดตัว
บอกบอก
เรือที่มันแคบเรือที่มันแคบ
เดี๋ยวที่มันแคบ
อ่ะอ่ะดูสิป้า
เอาเอาเอา
เอ้ยป้าทำไม
มือไอ้จังไร
มือจังไรชอบมือจังไร
เดี๋ยวนะตระกูลบ้านกูนะตำรวจมากันเยอะ
ทำป้าอย่างนี้ได้ไงโอ้โกนี่นิสัย
มือจังไรเออทำงี้ได้ไง มือมือจังไร
แย่จริงเลยย่าเดี๋ยวย่าจัดการให้ป้า
ปลายอ่ะไอ้ปาล์ม
ใครทำกูนี่แหละขอให้ตายโดยอัตโนมัติ
เอา เอา
ใครวะ
อ่ะน้องอ่ะ
ตายแน่
โกนั่งฝั่งนู้นแล้วโกมายุ่งในฝั่งนี้แล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ป้าจ๋าเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อยอ่ะโกโอ้
อ่าไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ได้ได้ลองลุกไปโต๊ะ
โหทำไมคนทำอย่างนี้อ่ะ
อ่าบุญใต้โต๊ะบุญใต้โต๊ะ
เออ
อุ้ยติดโอ้
อืม
นั่นนั่นนั่น
ไอ้หากูใต้โต๊ะอยู่ไปตีขาเขาถีบกู โอ้โหนี่ไม่โดนหน้าดิถีบเขา เข้าใจเล่นนะ คนกำลังใต้โต๊ะอยู่ไปแหย่เขา
แล้วนึกว่าโกก็
ไปถีบเขานี่เลย
ไม่ไม่รู้เขาโกจะคานมาเนี่ยเรานึกว่าทำทำท่า
เออ เออ
ไอ้แม่เย็ด มึงโดนกันแน่เลยนะพระสงฆ์เขาคุยกับตำรวจเยอะเลย
เก่งแต่ปากเนี่ยเราเนี่ย
น้องจ๋า
จ๋าเจ๊
มันมือกันอยู่ไม่สุขเลยเนี่ย
โอ้ประเดี๋ยวก่อนเตอะ
เดี๋ยวกันแต่
เดี๋ยวก่อนจ้ะ
คนที่ คนที่มาทำเราเนี่ยขอพระจัดสรรให้ตายโหงตายห่าเลย
โอ้โหใจผมใจหารอบนี้หนักเว้ย
ใจโหงก็พอแล้วใจหานี่ดิ ย่าไม่เคยไม่เคยทำนะย่าปกป้องปกป้องป้านะแต่ย่าไม่ปกป้องป้านะไม่เคยทำป้านะ
ไป ไปยาย่าทำไปยาย่า
แต่กูบอกว่าดิแต่กูไม่ไว้ใจ ดูจานนั่งก็รู้แล้วไม่ไว้ใจ
ระหว่างโกตองกับย่าป้าจะเอาใคร
มายันหนูทำไมเนี่ย
แล้วใครเขายานเล่า
น้องจ๋า
จ๋าเจ๊
มันเอามือมันดันหัวหัวเราอย่างนี้เนี่ย
น่ะโกอย่าทำอย่างนั้นดิโก
ไม่ได้หยุดกันเลยนะมีคนประเภทนี้พระรู้เรื่องอ่ะ
ป้าที่ปากดีจังเลยป้า
เดี๋ยว ไม่ไม่ดีแล้ว
รำคาญว่ะ
เนี่ยผลักตีเราไม่ได้หยุดเลย
เขาผลักที่ไหนน่ารำคาญว่ะ เออ
เขาทำเจ๊จริงๆ
คนจะหลับไปนอนเนี่ยน่ารำคาญ เนี่ยเขาเรียกว่าตะกิดเนี่ยเขาเรียกว่าตะกิดอ่าอ่า อ่า
โอ้โหสะกิด
ตะกิดตะกิดแบบนี้เนี่ยเขาเรียกตะกิด เนี่ย
ตายเร็ว
เกตเนี่ยตะกิด เนี่ยตะกิด
แต่
อย่าไปตีเขาสิ
เดี๋ยวมาตำรวจมาเยอะ
อืม
อย่าไปตีเขาสิ
คนที่ตีเราเนี่ยพระรู้ดี
อืม ใครอะใครใครตีโอ้ยปายาย่าดันเนี่ยดูปายาย่าปายาย่าจะไปแกล้งเขาสิ
น้องจ๋า
จ๋าเจ๊
เนี่ยมันดันแขนแขนเราเนี่ย
อย่ามาดันแขนเจ๊สิ
ใครอะใครดันนี่นะย่านั่งอยู่เนี่ยใครดัน
แขนยังอยู่ครบ
มองให้ดีมองให้ดี
ป้าจ๋า
แขนยังอยู่ครบ
ถ้ามองไม่ดีจะตบตาหลุดเลยอะ
ป้า เจ๊ต้อย
เอาดิ
จ๋า
เขากำลังโมโหเขาอกหักจากอังกฤษไง
อย่าอย่า
พาเมียมาตุยอ่ะ
โอ้
โอ้ยจะผลักมาทำไมเนี่ย
แล้วมึงมาดันกูทำไม
เออเป็นไงเป็นไงให้ดูให้ดี
เดี๋ยวชีวิตจริงกูนะตำรวจมากันเยอะ
จ้องก่อนก่อนจะพูดอ่ะ
เอาเอาเอาครับ
มาตบตีเราอย่างเงี้ยพระรู้อยู่แก่ใจ
มาเรื่อยใจ น้องจ๋าน้องจ๋า ใครอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกชีวิตจริงทางบ้านหมดเลยนะมีปืนทุกคนเลย
มีที่ไหนอะหลอนแล้วป้าหลอนแล้ว
หลอนแล้ว
หลอนแล้ว
ไม่มีใครด้วยข้างหลังไม่มีใครเลยสักคนหนึ่ง
หลอนแล้ว ไม่รู้กินเม็ดไหนไปแล้วเนี่ยหลอนแล้วเนี่ย เริ่มหลอนแล้วเนี่ย
สับด้วยสับสับ
สับระยะกระชั้นชิด เขาเรียกสับสับระยะประชิดประชิดตัว
ต้องห่อไหลด้วยอ๋อเออ
น้องเขาตบตีเจ๊ตลอดเลยเนี่ย
เจ๊นะเดี๋ยวก่อน
ฟ้องฟ้อง อืม
เดี๋ยวความเป็นจริงก็เกิดขึ้นนะพระจัดสรรน่ะ
แม่ อามดูอามแม่ท่ายกน้ำอย่างเท่เลย อามวันนี้เล่นหนังเรื่องอะไรอีก ฮะ มีหนังเรื่องอะไรเล่นอีกคิว
ไม่รู้
เหรอ อืม ป้าป้ารัตนานี่อามอามแกล้งป้ารัตนาไหมในน้องคนเนี้ยเคยแกล้งไหม
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้อง
อ้าวอ้าว
ตอบดีๆดิเขาถามก็ตอบดีๆ
ไม่สะ
โอ้ย
เออ
ทำกันอย่างนี้นะเจ๊จุกเจ้าหนาดานายมันโอด
อืม
จะผลักมาโดนผมทำไมเนี่ย
อ้าวอ้าวนั่งเฉยๆ
อย่าไปอย่าไปผ่านเขาดิ
เออใครเขาทำอ่ะ
อ้าว
ใครทำบัตรวะ ใครทำบัตรจ๋า
พระรู้อยู่กับใจนะเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติกันหรอก
นั่นแน่
เรานะไม่ใช่คนไร้กาจเลยนะมันตายเขาพูดกันเต็มที่เลย
อืม
เพื่อนพี่โนด
คนตายพูดถึงเยอะนะ
เดี๋ยว
คนตายหรือคนใต้
พระสงฆ์พูดกันนะ
อ๋อแป๊บ
น้องน้องมาตีเรามาตีเราตลอดเลยเนี่ย
เขาคุยงานกันอยู่
เออคุยงานกันอยู่
เบาๆสิเขา
อืม
โอ้
ทำงาน
โอ
ย
อยู่
้ป้าเนี่ย นั่งเฉย
เดี๋ยวนะกูจะจริงๆนะกูเป็นพยาบาลนะกูรู้เรื่องดี
อันสรุปเป็นอะไรกันแน่
ยมบาล
โอ้ยเดี๋ยวมุมมุมนี้
ก็ไม่ต้องมาพูดกันนะ
เรื่องลุงตู่ไหมเรื่องลุงตู่ไหม
ยมบาลในปากอย่างนี้ยมบาลแน่นอนเลย
ถ้าแกล้งกูกูเรื่องลุงตู่นะ
จะฟ้องใครต่อจะฟ้องใครต่อ
แกล้ง
ฟ้องใครจะฟ้องใคร
ป้าจ๋าบอกเลย
ฮะ
เออ
ใครแกล้งเราเราจะเลือกลุงตู่พูดเลย
บอกเลย
ไม่พูดอะไรทั้งสิ้น
ดู
ใครใครแกล้งป้าจ๋าป้าจ๋าเรื่อง
โอ๊ย
หัวใจผมดอก
น้องจ๋า มันจี้เอวแล้วเจ็บมากเลย
อืม
โอ้โหร้องไห้
โอ้ยมาโดนปัญญาอย่างนี้ดิพระก็จะช่างสรรที่คนมาแอบยิงเนี่ย
บอกดิถ้าแกล้งเรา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 จะไปกาลุงป้อม
จากเนรัตดาวาสนาดาในมาโนด ไอ้ลุงจิตนะเอาตำรวจมาเยอะเลย
อ้าวอ้าวทานข้าวก่อนทานข้าวก่อนป้า
ไม่ทานแล้วอิ่มแล้ว
อืม โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้วโกรธแล้ว
เนี่ยปัญหาอะไรนะพระ
ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้าไปแล้ว